สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปพลังงาน random นะคะเป็นพลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ไม่อินไม่นอยเด้อ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Oracle Card นำทางกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่า ลักษณะความสัมพันธ์ที่ไพ่จะเล่าเรื่องในวันนี้เป็นยังไงเป็นแบบไหนนะคะเรามาดูใบแรกกันเลยนะ Paragraph เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในอดีตเป็นความรักครั้งเก่าครั้งเก่าอีกแล้วนะคะทุกคน เป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันมีความทรงจำดีๆ ร่วมกันนะคะ มีคนกำลังคิดถึงคุณเวลาดูรูปภาพเก่าๆแล้วก็เขากำลังดูภาพ ดูความทรงจำดูข้อความเก่าๆที่เคยมีร่วมกับคุณนะคะน่าก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาคนนั้นเนาะเป็นความสำคัญที่ <laughs> ความสัมพันธ์ที่ได้ตัดขาดกันไปแล้ว ตอนนี้ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่แน่ใจเนาะว่าจะมีการตัดกันในแบบไหน แต่รู้สึกว่ามันเหมือนมีการแยกจากกัน มีการเลิกรากันไปแล้ว แล้วก็ช่วงนี้เหมือนกับอยู่ในช่วงที่เยียวยาจิตใจตัวเอง มีการรักษาใจตัวเองกันอย่างเงียบๆ ตอนนี้คุณและเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ แล้วก็มีการคิดถึงความทรงจำ มีการดูรูปภาพเก่าๆข้อความเดิมๆ หรืออาจจะเป็นทั้งบทเพลง หรือไปสถานที่เดิมๆนะคะ Ascending แน่นอนมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่า กำลังก้าวข้ามผ่านไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เหมือนคุณได้พบกันจากกัน แล้วมันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองได้เรียนรู้อะไรในการแยกจากกันในครั้งนี้นะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ถ้าหากวันนั้นน่ะคุณไม่เคยที่จะได้พูดหรือจะได้บอกความรู้สึกกัน มันเหมือนกับเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกที่อยู่ภายในใจของตัวเองว่าตอนนี้ตัวคุณและเขาเนี่ยต้องการอะไรเนาะเราก็เหมือนกับว่าเป็นการขยายพลังงานไปสู่อีกระดับหนึ่งของชีวิต เดี๋ยวจะมาดูกันอีกสักสองใบนะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นแบบไหนนะThe Phoenix มันมีโอกาส ว้าว มันมีโอกาสที่จะกลับคืนมานะ เป็นอะไรที่ ยังมี passion ต่อกันอยู่อะ phase ใหม่มันจะ เหมือนเป็นการจุดไฟขึ้นอีกครั้งอะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการเติบโตนะคะ จากเดิมเนี่ย คุณอาจจะ มีความเข้าใจผิดกันในหลาย ๆ เรื่องหรือบางเรื่องที่ผ่านมานะ การแยกย้ายจากกันไปอะแล้วเหมือนกับว่าทำให้ ความคิด ในจิตวิญญาณของคุณทั้งสองเนี่ยเติบโตขึ้นเนาะมีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไป มันกำลังก้าวข้ามไปสู่อีกเฟสหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความรักครั้งเก่าอ่ะ เพราะว่าใบนี้คือ I like you คือเป็นความรู้สึกของคนที่อยู่ในใจคุณเหรอเนาะ เป็นความคิดที่แบบณวันนั้นเขาอาจจะไม่เคยบอกไม่เคยพูดหรือยังไม่รู้หัวใจตัวเองอะว่าเขารักหรือชอบคุณแค่ไหน เขาอะ บอกมาผ่านหน้าไพ่นี้เลยนะคะลู Oracle Card นี่ก็บอกว่า เป็นความสัมพันธ์ครั้งเก่าเนาะที่ได้ตัดขาดแยกย้ายจากกันไปไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยการแยกย้ายจากกันในครั้งนั้นน่ะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงการเติบโตไปอีกระดับหนึ่งของความสัมพันธ์นี้นะคะระหว่างคุณและเขาซึ่งมันก็ทำให้เขาเองหรือคุณเองนะคะก็ได้รับรู้ถึงหัวใจตัวเองว่าต่างคนก็ต่างชอบกันแหละต่างคนก็ต่างยังต้องการกันน่ะ แล้วก็คิดที่จะกลับเข้ามาเพื่อมีกันและกันเหมือนกับว่าจะกลับเข้ามาบอกความรู้สึกกันถ้าหากในวันนั้นน่ะไม่มีความชัดเจนหรือว่ามันยังไม่มีอะไรที่คืบหน้า นะคะในวันนี้หรืออีกไม่นานนี้นะคะความสัมพันธ์นี้ก็จะมีการก้าวข้ามไปอีกระดับหนึ่งนะคะเรียกได้ว่ายกระดับความสัมพันธ์ไป ได้อีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งจาก แค่คบกันไม่มีสถานะอาจจะมีสถานะในวันข้างหน้าก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ทาโร่ช่วยบอกถึงความรู้สึกนึกคิดของเขานะคะที่มีต่อความสัมพันธ์ที่มีต่อคุณเนาะว่าตอนนี้เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงนะขอไพ่ Oracle ค่ะลู Oracle Card ก็บอกมาแล้วนะคะว่าเขาคนนั้นน่ะมีความรู้สึก รู้หัวใจตัวเองแล้วล่ะ ว่าเขาชอบคุณนะ แต่เขาก็ยังลังเลอยู่เนาะ Knight of Wands แต่เขามีความ passion กับคุณมากนี่ไง คือเป็นอะไรที่สอดคล้องกันมากเลยนะคะ แต่ก็ยังลังเลเป็นความสัมพันธ์ที่ได้ตัดขาดจากกันไป มีการบล็อกใจหรืออาจจะเป็นการบล็อกการสื่อสาร การติดต่อทางโซเชียล หรือไม่ได้มีการพูดคุยมากกว่า 2 เดือนขึ้นไปอะนะ ประมาณนั้นนะคะ ธาตุลมธาตุไฟธาตุดินนะคะ เขามีความคิดค่ะ คิดถึงที่อยากจะกลับมา แล้วก็ยังมีความมี passion เข้ากับตัว ใบนี้เลย The Phoenix นะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าเขารับรู้ได้แล้วว่ามันเหมือนกับว่าเขาต้องการ สิ่งที่คุณเคยให้ซึ่งกันและกันน่ะ อาจจะมีทั้งเรื่องเงินทองหรือเรื่องทางจิตใจนะคะ มันเป็นการได้รับสิ่งที่คุณเคยให้ แต่ตอนนี้เหมือนว่าเขาไม่มีคุณอะเนาะ เขาก็ต้องการที่จะกลับมา แล้วเขาก็ยังคงคิดถึงและนึกถึงคุณตลอดเวลานะ แล้วยังไงต่อเนาะ นี่ The Chariot มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานมากเลยนะ คิดว่า ไพ่ลังเลออกมาอีกแล้วอะ แต่คนคนนี้เขาจะคิด เขาจะทำช้านะ คิดแหละ คิดอยู่ในใจ แต่มันก็ช้า มันเหมือนกับว่าเขาพยายามเอาเวลาที่ได้ห่างกันจากคุณเนี่ยไปเรียนรู้หรือดู หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้น ในระหว่างที่คุณและเขาเนี่ย ห่างกัน นะคะ ว่ามันมีอะไรที่ ควรจะปรับจูนเข้าหากัน หรือมีอะไรที่ตัวเขาเนี่ยต้องปรับ เพื่อที่จะเข้าหาคุณได้ไหม แต่เขามีความคิดนะ ถึงแม้จะเป็นไพ่ลังเล แต่มันเหมือนกับว่าภายในความลังเลอ่ะ เขากลับ คอยเฝ้ามองคุณดูอยู่ในที่เงียบๆในที่ของเขาอะ ดูทุกอิริยาบถเลยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในแบบว่าโลกโซเชียลเนาะ เขาสามารถดูได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรเขาอะ แต่ตัวเขาว่ามันเหมือนกับว่าถึงแม้ว่าเขาจะเปิดเผยได้ แต่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยตัวตนเวลาที่เขามาส่องมามองคุณ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่แยกจากกันไปหลักเดือนถึงหลักปีได้เลยนะ 2 เดือน 2 ปีขึ้นไปอะ เขายังคงเฝ้ามองคุณอยู่ค่ะ ยังคงมองแบบไม่ละสายตาเลยด้วย แล้วก็ยังคงมีความคิดอยู่เสมอ ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นความคิดที่กลับไปกลับมาวนซ้ำไปซ้ำมานะคะ ว่าจะกลับดีไหมไม่กลับดีกว่าอะไรประมาณนี้ แต่เขาคิดภายในใจอ่ะมันมี passion มาก The Chariot Knight of Wands นะ คือ เรียกได้ว่าต่อให้เขามีความลังเลแต่เขาก็คิดลังเลแต่เรื่องคุณน่ะ มัน เขารู้สึกว่า ตอนนี้นะถ้าในชีวิตเขาอะ มีคนเข้าหาอยู่เยอะอยู่เนาะ เขาเองอะก็ไม่ได้รู้สึกต้องการใครเลยอะ เพราะว่าหนึ่งเดียวในใจมันคือคนที่แบบว่า อยู่ในใจที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตกันและเป็นคนที่เหมือนกับว่าเคยมีประเด็นมีปัญหาเรื่องเจ็บปวดหัวใจทุกครั้งที่มาส่องเขาก็ยังรู้สึกแบบ เจ็บแปลบที่หัวใจทุกครั้งนะคะมันเหมือนเป็นความรู้สึกผิดหรือรู้สึกแบบว่าอยากจะให้กลับมาให้มีกันและกันเหมือนเดิมประมาณนี้ก็ได้นะ เขาอะ อยากที่จะมาเอาชนะใจคุณนะเป็นไพ่ Chariot เพราะว่าสิ่งที่เขามีหรือใครก็ตามที่เข้ามาในชีวิตเขาอะ ก็ไม่ เรียกได้ว่ามันไม่ถูกใจแหละเป็น Four of Cups สี่ถ้วยนะคะ หรือตัวเขาเองก็ไม่อยากที่จะเปิดใจให้ใครด้วยแหละเนาะเป็นพลังงานประมาณว่า ก็ไม่ถูกใจก็ไม่ได้คิดที่จะเปิดใจนะคะเพราะว่ามันชัดเจนในหัวใจแล้วว่ามันคือคนที่เขาจากมาเนี่ย Two of Pentacles คือ มันมีแค่คนเดียวที่เขารู้สึกรักรู้สึกว่าอยากจะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยเกิดขึ้นอีกครั้งนะ นี่ไงหกถ้วยนี่ไงคะ ความรู้สึกเดิมๆอ่ะเนาะมันก็คือคุณน่ะนี่ไงเป็น คิดถึงแล้วมันในความคิดถึงอยากจะพูดอยากจะคุยนะอยากจะขอโอกาสแต่ก็ยังนิ่งอยู่เหมือนรอดูท่าที นะคะเขาไม่เคยลืมคุณเลย มันเป็นอะไรที่ความรักครั้งเก่าที่ยังคงเกาะยังคงเก็บไว้ในใจนะมันไม่มีความรู้สึกว่าวันไหนที่จะลืมคุณได้เลยนึกถึงวันเก่าๆโอ้เป็นไพ่ถ้าดูแล้วสอดคล้องกับไพ่ Oracle Card ใบแรกเลยนะเนี่ย Oracle คือ6ถ้วย นะคะคนเก่าในอดีตของคุณนั่นแหละแล้วก็เป็นคนที่คุณก็ยังคงคิดถึงเขาเนาะแต่ตัวเขาเนี่ยพลังงานของเขาเนี่ยมันมี passion กับคุณตลอดเวลานะถ้าคุณรู้สึกว่าเขานิ่งเงียบหายจากชีวิตคุณไป เขานิ่งเขาก็เป็นคนดูมีฟอร์มมีโก้แล้วก็เป็นคนที่ดูแบบทำอะไรช้า เหมือนกับ จะทำอะไรก็ต้องคิดอะไรให้รอบคอบให้ถี่ถ้วนนะคะเขาคิดถึงความมั่นคงในชีวิตเลยอ่ะมันเหมือนกับว่า ไม่ได้คิดเล่นๆน่ะ ส่วนคนอื่นมันก็อย่างว่าแหละเนาะเป็นสี่ถ้วย คือเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับใครเลยอะถ้าหากว่ามันเคยมีประเด็นรักสามเศร้าอะแต่มันก็อาจจะมีนะบางคู่บางคนอะ ถ้าหากว่าเขาเคยไปเลือกใคร มันก็เหมือนกับว่าความสัมพันธ์นั้นมันเองก็ ที่เขาเคยคิดว่ามันน่าจะดีอะมันก็ไม่ได้ดีเหมือนอย่างที่ใจเขาคิด นะคะ มันกลับชัดเจนในหัวใจว่า เออ ใจเขาเองก็ต้องการคุณนี่ เขาไปเลือกคนอื่นทำไม มันเหมือนกับว่าเขาเองก็ยังมีความสงสัยในตัวเองอยู่นะว่า วันนั้นน่ะ มันเหมือนมีความรู้สึกผิดด้วยนะคะ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาเนี่ย Prince of Pentacles Page of Pentacles เป็น โอ้ นี่ไง ตัดคุณไม่ได้ คุณสองคนเนี่ย หน้าไพ่เนี้ยน่าจะเป็นหน้าไพ่ของคนที่เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วเนาะ มีอะไรที่เคมีเข้ากันได้ ทุกอย่างมันลงตัว ความรู้สึก ความชอบที่เข้ากันถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันในด้านภายนอกบ้าง แต่ หลายสิ่งหลายอย่างอะเขารู้สึกได้ว่าคุณนั่นแหละก็คือคนที่แบบว่าเข้ากับเขาได้ดีที่สุด แล้วเป็นอะไรที่เขาไม่สามารถที่จะลืมได้อะ คุณนี่มีเสน่ห์มากเลยอะมันตัดกันยากอะไพ่ Devil ออกมา ตัดยากจริงๆ นี่ไง Wheel of Fortune เขาเป็น Knight of Pentacles นะก็เหมือนกับว่าชีวิตเขาตอนนี้เหมือนกับว่าปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามโชคชะตาหรือเปล่า แต่ใจมี passion อย่างว่าแหละเนาะ คนคนนี้จะมีความคิดที่ช้านะคะความคิดอะเร็ว แต่การกระทำที่ช้าขอโทษที คือถ้าเขาคิดที่จะ action อะไรเนี่ย คือเขาต้องคิดนานอะคิดเยอะ เป็นคนที่นิ่งเงียบหายจากกันไป แต่ก็ไม่เคยลืมกันนะคะ เป็นยังไงต่อ Temperance นี่ไง Wheel of Fortune Temperance ชาวราศีธนูเนาะราศีมิถุนนะคะ โอ้ มา สามไม้เท้า นี่ไงเขาคิดที่จะ หาโอกาสแล้วก็เหมือนกับวางแผนนะคะ โอ้โหยหาหนักมาก คือ มันรู้สึกว่าการไม่มีคุณอะ มันเป็นอะไรที่เขา ขาดกำลังใจ ขาดทุกอย่างอะมันเรียกได้ว่ามันไม่มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปได้เลยอะ <laughs> มานี่ละเขารักคุณ เนาะไพ่เมื่อกี้ คือ Eight of Cup กับ 6 ถ้วยค่ะ คงไม่ต้องพูดมากแล้วล่ะ มันเป็นอะไรที่ ก็คนมันรักอะเนาะ ต่อให้เขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครหรือมีใครเข้ามา มันก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์แค่ชั่วคราว แล้วก็ดูเหมือนว่ามันไม่มีใครที่จะถูกใจเขาเลยนะคะ ในตอนนี้ เพราะคนในใจอะมันเป็นคุณคนเดียวอะ Eight of Cup ก็คือแบบคนมันรักอะรักในคนเดิมที่อยากจะกลับมาอยากจะเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง แต่เขาอะเป็นคนช้านิดนึงนะในการกระทำ แต่เหมือนเขาก็คิดอะไรหลายอย่างเลยนะ นี่ไงมีความคิด ที่จะกลับเข้ามาพูดคุย กลับเข้ามาเจรจานะคะ อยากจะพูดจะคุยกับคุณมากในตอนนี้นะ เหมือนกับว่าพูดคุย แต่ก็เป็นแฮงแมนอยู่เนาะ เหมือนกับว่าตอนนี้เขายังทำอะไรไม่ได้มากอ๋อ อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องทำนะคะ คือ คิดแหละว่าถ้าหากว่า จบกับปัญหาหลายๆอย่างแล้วอ่ะเขาจะต้องเข้ามาหาคุณแน่นอน เพราะว่า หรือนะตัวเลือกที่เขาเคยไปเลือกอ่ะ มันเหมือนกับว่าเขาพยายามเคลียร์ตัวเองในทุกๆอย่าง เพราะคนในใจมันหนึ่งถ้วยมันคือคุณน่ะ เคยมีใครเข้ามาหรือไปดึงใครเข้ามาไปอยู่กับใครไปเลือกใครนะคะ เขาก็จะเลือกคุณ เขาคิดได้แล้วล่ะในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขามีการเคลียร์ตัวเองได้ในระดับหนึ่งแล้วนะตอนนี้ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ ถ้าหากมองย้อนมาที่ตัวคุณ คุณน่าจะเป็น The Sun คุณเป็น The Sun เป็น High Priestess อ้าว <laughs> คือคุณมีเสน่ห์มากอะแล้วดูเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เขาคาดไม่ถึงในตัวคุณเลยอะคุณมีออร่ามากถึงว่าสิเขาตัดคุณไม่ได้เลยอะนะเขามองมาที่ตัวคุณอะแบบ มองมาทีไรก็ คุณโดดเด่น คุณคือคนที่ มีเสน่ห์น่าหลงไหล High Priestess 7ถ้วยแบบ คือถ้าไม่เลือกคุณจะไปเลือกใครเนาะ Tower มันเป็นความคิดภายในใจที่เขาเองคิดแล้วในตอนนี้ว่าจะต้องทำอะไรที่ให้รวดเร็วมากกว่านี้แล้วนะคะ จะช้าไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะตัวเขาเองเหมือนเริ่มรู้สึกตัวนะว่าตัวเองเนี่ยคิดช้าทำช้ามากอะเขาก็กลัวที่จะเสียคุณไปละ ตัวคุณเองตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเข้าถึงยากนะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีหน้าตามีชื่อเสียงโดดเด่นในวงสังคมอะทำให้เขารู้สึกว่า เขาเดาใจคุณยากเหมือนกันนะคะ แต่ที่แน่ๆ Devil High Priestess คือมีเสน่ห์ดึงดูดมากหนึ่งเดียวในใจคือคุณจริงๆค่ะ Eight of Cups The Sun โอ้ถ้าไม่บอกว่ารักคุณนี้จะไปรักใครเข้ากับไพ่ Oracle Card เลยนะอ่ะอีกสัก3ใบนะคะ Hierophant โอ้เขาจะให้ความชัดเจนกับคุณนะ หรือเหมือนเขาอะ ตื่นรู้ละ นี่ไง Four of Pentacles เขาจะไม่มีวันปล่อยคุณไปแน่นอนนะคะ เรียกได้ว่าเขาคิดที่จะ พูดคุยแล้วก็ถ้าเข้ามานะ คิดที่จะสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกับคุณเลยล่ะ อยากเริ่มต้นกับคุณ ไปในทางที่ถูกต้องและชัดเจน ถ้าใครเคยเป็น ความสัมพันธ์ที่เป็นความลับเป็นตัวเลือกนะคะ หรือแบบว่าไม่มีสถานะเนี่ย เขาจะมาให้ความชัดเจนกับคุณเลยนะ หรือถ้าหากว่าเขาเคยไปเลือกใครดึงใครมาในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขาก็รู้ในหัวใจแล้วล่ะว่า เขาจะต้องกลับเข้ามาเลือกคุณเนาะ เพราะคุณก็คือ The Sun ของเขาอะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับแล้วนะคงพูดไปอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะคะ โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคลิป random นี้ ถ้าเกิดว่าวกวนไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ